Vlad and Niki.
ว้าฮ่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 า หิวแล้วอ่ะ หืม เกิดอะไรขึ้นนิกกี้ผมหิว อืมอ๋อมาทำเค้กกันดีกว่า เป็นเค้กไมน์คราฟล่ะ เร็วเข้า พร้อมไหม โอ้เย่ ไปกันเลย เจ๋ง น่าอร่อย ฮะหยุดก่อนฮะ มาจัดงานปาร์ตี้ดีกว่า เย้ อืมเค้กเหรอ ห้ามกินเค้กนะ ฮะ อืมทำไอศครีมดีกว่าไอศครีมเลโก้ เย้ เร็วเข้า สุดยอด เจ๋ง ว้าว หยุดก่อนฮะ มาจัดงานปาร์ตี้เลโก้ดีกว่า เย้ เป่ายิงฉุบ เย้ อืม ฮะฮะฮะชิว ฮะ ห้ามกินไอศครีมนะ
Oh no!
ฮึม ฮะ มาทำอืมพิซซ่ากันพิซซ่าซุปเปอร์ฮีโร่
ยูฮู ยูฮู
ว้าว หยุดนะ หา มาจัดงานปาร์ตี้ซูเปอร์ฮีโร่ดีกว่า เย้ ว้าว โอ้ ว้าว
ห้ามกินพิซซ่านะ
อืม
มาทำเค้กผลไม้เพื่อสุขภาพดีกว่า โอเคไหม
เย้
มาเร็ว อืมวลาดไม่นะ ไม่ อืม วางตรงนี้
อืม
เค้กผลไม้เสร็จแล้ว อันนี้ของลูก
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เค้กก็ดีต่อสุขภาพได้เหมือนกัน ผู้ปกครองครับ เรามีเกมใหม่ที่มีชื่อว่า Vlad and Niki Cooking Party คุณสามารถทำเค้ก ไอศครีม พิซซ่า และจัดปาร์ตี้หลังบ้านได้เองเลย ดาวน์โหลดได้แล้วที่ App Store และ Google Play